พี่น้อง พี่น้อง เสียข่อยไป ล่าสุดจะไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วนะจะขึ้นเหนือแล้วนะ หรือน้องม่อนแจ่มจะมาละ จะไปเที่ยวเหนือนับกันแล้วพี่น้อง บาทนี้ไปนี้ เออ เพิ่นสิไปสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้ เออ แล้วจะมีกลุ่มปิดนะคะ อย่าลืมสนับสนุนกลุ่มปิด คนอยู่ในกลุ่มปิด ถึงจะได้ดูว่าเขาทำอะไรกัน
เออปีปีที่ตั้งวงแม่ก็ช่วย ช่วยทั้งค่าข้าวปลาอาหารทุกอย่างเลยนะครับ ก็เหมือนพี่ก้อยเหมือนแม่ผ่องแม่ปุ๊นะครับ อืม
มี
เมื่อนี้ก็เลยเพิ่นพาเพิ่นมาหา แม่แจง
เออสวย
กับไปเป็นไปถือข้อกันกับไทเฮือนเพิ่น
ใครหนูเหรอ
เออตัวเองนั่นแหละเขาก็ไม่ค่อยได้คุยนะวันนี้เอาจริงๆ
เอ้าก็เป็นเรื่องผู้หญิงคุยกัน
เออ
แต่พี่พี่เนน่ารักมากเลยค่ะลูกสาวแม่เขา
แฟนพี่นี่เป็นผู้กำกับที่จังหวัดเลยนะครับ
มีเรื่องอะไรก็เล่าให้ฟังหมดเลย แล้วก็เหมือนแบบ มันบังเอิญมากเลยเนาะ
อืม
ที่แบบอยู่ดีๆแล้วมาเจอพี่นิดแล้วมาคุยเรื่องนี้ <laughs> ไม่ใช่ มันบังเอิญมากพี่หลี
นี่ไง
สองเพลง
อีเราตุยมาแล้วเนี่ย
เหลาตุ๋ย
แล้วตุยห้องอยู่ตรงไหนมันขับรถมาเองได้หมดเนี่ย
น้องแอนอยู่กับน้องบอยน่ารักมากค่ะ
เออมันเดินมาข้างหน้าข้างหลังจริง
เหมือนอยู่กับพ่อค่ะ
อะไร
เหมือนอยู่กับพ่อ ถ้าอยู่กับพี่ก็เหมือนอยู่กับพ่อ พ่อแอนก็นิสัยคล้ายๆพี่บอย เราสิเป็นคนมักสังเกต เป็นคนเงียบ แต่ว่าบัดนี้เว้านี่คือกะเว้ากะเว้าแห้ง
ซอเวทีเวทีหกฟุตเป็นแบบไหนจ้า เห็นแต่เวทีหกเมตร
เอ๊ะ เอ๊ะ
สี่เพลงใช่ไหมนี่
น้องแอนศึกษา อืม คุยกันเฉยๆ คนดูเป็นหมื่นสุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยววันวันที่เราจะไปเที่ยวนะครับ เราก็จะเปิดเปิดกลุ่มให้ทุกคนไปเที่ยวด้วยกัน เพราะว่าไม่อยากไลฟ์สาธารณะ เออ มันก็จะ
อืมไอ้อย่างนี้มันมันไม่ค่อยเหมาะ
แต่ถ้าไม่ไม่ไลฟ์เลย ไม่ไลฟ์เลย พี่ๆแม่ๆที่แบบ เออที่ที่ติดก็จะบอกว่าที่ที่ที่แบบว่าคิดถึงก็จะว่าโอ้หายไปหลายมือเนาะเดี๋ยวจะเปิดกลุ่มนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่นิวเปิด อยากเห็น ab แล้วค่ะอยากเห็นน้อง ab บักโลเหลียกกับน้องหงเด็ก ถ้าใครจะไปด้วยก็เตรียมนะครับ จะพาไปเที่ยวแบบเกิดถ้าเราเจอที่ไหนสวยๆหรือเราไปกินข้าวที่ไหนหรือเราไปเจอไปเดินเล่นที่ไหนที่มันสวยๆเราก็จะ
ก็ อืม
ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ แบบเรียวๆเลย
แค่คิดก็แบบดีใจคือมันเป็นวันหยุดของหนูอะหนูแบบหนูรอมากหนูรอมาก
ถ้าเบิ่งน้องบอยสั่งตำนานอีกเด้อมื้อนี้หมู่บ้านเขาไปที่หกพูดจริงๆผมไม่ค่อยอยากพูดเวลาพูดเวลาพูดเลยนะแบบอยากขึ้นไปร้องเพลงซื่อๆเด้เพราะว่าพอบทจะพูดทีไรผมก็ชอบลุโปะนะครับ
โลปู
<laughs> โอลุโลปุ
เออ
เย่เย่รอค่ะก็คือตอนแรกผมก็คิดอยู่คิดอยู่ก็คุยกับแอนอยู่เอ้ามัน
จะทำดีไหม
จะจะยังไงคือคือถ้าเราไลฟ์อ่ะมันมันก็จะดูเบิ่งบ่เป็นส่วนโตเนาะถ้าเราไลฟ์เพจไลฟ์อะไรแต่คนก็ตัดลงมัน TikTok คือเก่าแหละ
ที่แรกอะตั้งใจว่าสิไปเที่ยวแบบส่วนตัวคือแบบไม่ยุ่งกับโซเชียลเลยอันนี้เอาจริงๆเนาะ
แต่ยังไงพี่ก็ต้องทำงานอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่า อืมใช่อันนี้ก็เข้าใจแต่คือหมายถึงว่าเฮ้ยเราเราก็รู้อยู่ว่าทุกคน คือตอนตอนที่เราลงวันหยุดไว้อะเราลงไว้ประมาณสามถึงสี่เดือนที่แล้ว
ใช่
ไม่ใช่ไหม
ถ้าเราไม่ลงไว้ก็คือไม่มีเลย
ประมาณเกือบ ทีนี้คือในช่วงนั้นน่ะมันยังเป็นช่วงที่แบบวุ่นวายอยู่เฮาก็เลยคิดว่าเออเฮาแบบเฮาหนีไปเที่ยวบอแบบที่แบบไม่ต้องมีโซเชียลอะไรเงี้ย
อืม
แต่คือพอหลังๆมามันก็เริ่มรู้สึกว่ามีความรู้สึกผูกพันกับทุกคนนั่นแหละก็คือจังมือหนึ่งบ่ได้ไล่กับเฮ้ยมันคือจังมันขาดอีหยังคือกันน่ะล่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
เหมือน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 กับพี่ๆแม่ๆที่ทุกคนรอว่าคือวันไหนถ้าพวกเราหายเงียบอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ
รอร้อยยี่สิบเก้าบาทไหมคะวันนั้น
อืมบอบอบอไม่ถึงหรอกเพราะว่าเราก็แบบไปกันแบบชิวๆแต่ก็จะไลฟ์ทุกวันนั่นแหละ
กี่เพลงนะ
เดี๋ยวพี่ต้องแต่งตัวไหมอะ
สี่เพลง
ใส่รองเท้ายังโอเค
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เสื้ออยู่ไหนสูทอ่ะ
ไม่เยอะใส่ครับ
หมื่นเอ็ดแล้วค่ะใจค่ะแท้ๆใช่ก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นก็ไลฟ์ดีกว่าพี่แต่ว่าถ้าเกิดเรามาไลฟ์ในเพจสาธารณะมันอาจจะแบบมันอาจจะดูยังไงหรือเปล่าเพราะว่าเราเอาจริงๆอ่ะมันเป็นมันเป็นการไปเที่ยวแบบการเป็นส่วนตัวนะคะคือไปกันสองคนจริงๆยกอันนี้กับว่าได้ไปอันนี้ก็คือสิ่งแบบเขาก็จะไปเที่ยวในส่วนของเขาในวันหยุดของเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าไม่ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเหนือเราจะขึ้นเหนือเราไปเหนือกันนะคะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยคิดว่า
เอียงเจียวพอ
ถ้างั้นก็
อีตอนมีความสุขอีกแล้ว
เนี่ย
ไลฟ์ไลฟ์ก็ได้แต่ว่า
มันจะได้กลับขอนแก่นมันเลยมีความสุข มันยิ้มใจยิ้มแล้วยิ้ม <laughs> มันยิ้มแล้วยิ้มอีกอุ้ยกู
มันจะได้ซักผ้า ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยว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 จะไปไลฟ์สร้างเพจขึ้นมาดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบเป็นเป็นเป็นกลุ่มที่มันแบบ private จริง ๆ ส่วนตัวจริง ๆ อืม อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งคุยกันตอนแต่งหน้าเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
จะไปเรียกการ
ก็เพิ่งสรุปกัน
จวงไปเอิ้นการ์ดไหม
สองร้อยก็ซื้อ <laughs> รอซื้อบัตร
นี่มีพี่สาว
ครับ เฮ้ยจะเป็นอยากไปเที่ยวน้ำเนาะ
เนี่ย อยากนอนนี่หลีมือนี่